สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้ว เย
เย้ พบกั้นเช่นเคยครับ
เมื่อกี้เพอปิดนิดนะครับทุกคน มันเลย อาจจะแบบหลักๆนิดหน่อย
ไป
ตอนนี้เราต้อง ชนะ ใช่ไหมพ่อ
มันจะมีตัวขึ้นมาให้ตัวดักอยู่ข้างหน้านี่ ตัวอยู่ไหนวะ เดินสักทีไป
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเลือดไม่ลดอ่ะ เย่ตัวสุดท้ายมอนจัดการไปพอดีเลยพ่อเก็บไป สองคนเลยเหรอ พ่อคือตึงแท้
All that work with the Mambas paid off.
ที่ดำ ทอมสัน
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ใครมีปักธงเมื่อกี้
ไปไหนดีมั้ง
มันดักอยู่ตรงฐานมันอะ
ใช่ใช่ ไม่กล้าเข้าไปเลย
First blood.
ไม่มียาแล้ว Yes เย้ ของฟูมากเลยนะ พ่อเอาเคียวไหม
Work with the Mambas paid off.
ขอของหน่อย
พ่อไม่มีตังค์แล้วไม่เป็นไร ฮะทำไม
ของอยู่นี่นะ
ของมังกรมันไม่โหลด ธงอ่ะทุกคนเขาปักธงจริงเหรอ
อืม
ธงไหนมันเป็นธงแบบไหนอ่ะขอดูหน่อยได้ไหม
มีเหรอ
อ้าว อะ ช่วยด้วย มาช่วยหน่อย
โอ๊ยโอ๊ยล้มตรงไหนวะ
โป โปเหรอ โปเหรอ
โดนหลอยโดนหลอย
พ่อมังกรโดนยิงหัวกลางสลิง พ่อโดนยิงหัวไหม
โดนหลอย
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะโดนยิงหัวกลางสลิงแต่แต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะมันอาจจะฟุกก็ได้ อืมมันอาจจะฟุก
สองสาม
อุ้ยทำไมมันตึงจังอ่ะ
ไม่ได้
เนี่ย
เพื่อนเพื่อนเร็ว
สวย
ไหน
ไอ้ลิงเนี่ยแหละ
โอ้โหนี่นี่ตัวขาว
เออตัวขาวมันยิง มันยิงหัวเก่งอ่ะพ่อ ยิงหัวเก่งมากมันยิงหัวมังกรกลางสลิง
เอ อ
All that work with the Mambas paid off.
โอ้ my gosh คิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปแล้ว มังกรต้องปรับปุ่มย่อมาใกล้ๆนิดหน่อย เขาปักธงแบบไหน เอ้า มันนั้นใส่สีงงเวอร์ พ่อมีเท้า ซื้อไม่ได้
First blood. Double kill.
ยี่ฮี หายไปไหนหมด อุ๊ย แหละ
All that work with the Mambas paid off.
พ่อมีตังค์ไหม มีตังค์ไหม
นี่กำลังซื้อเกาะ
เอาซื้อก่อนเลย ทำไมของมังกรมันไม่เห็นธงอ่ะพ่อเห็นธงไหม
เขาไม่ได้ปัก
ไปตรงนั้น
มันขึ้นรูปธงอ่ะอย่าบอกนะว่า เขาโหลดโปรหรือเปล่า อุ้ย ทำไมหน้าจอค้างจังเหมือนทำไมหน้าจอทำไม แบะทำไมหน้าจอค้างจังซี
Double kill.
เย้ วู้ฮู้ชนะ มาดูกันนะครับว่าตานี้จะได้ผลึกคริสตัลเท่าไหร่
I am Shadow and the Cloud
อุ้ยพ่อแบก
Battle Song.
อีคิวอะ
ห้าคิวเหมือนมังกรแต่ว่าพ่อ damage เยอะกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมพ่อได้แบกวะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้ไงอะ
เฮ้ยพ่อเริ่มได้แบกแล้ว
มังกรได้ผลึกคริสตัล ห้า ทำไมมังกรได้ห้าเองอะ ทบไปได้แค่
ได้ห้าเหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมตาเมื่อกี้ทุกคนพ่อมังกรได้สิบอะ
นี่นี่นี่ได้มาเยอะแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะได้แล้ว อีกตานึง
เดี๋ยว มังกรมีอยู่หกสิบสามอันเลยอะ อยากแลกถ้าจะแลกนะมังกรอยากแลกชุด
สิบหกอันแล้วของพ่อ
ชุดนี้อ่ะชุดนี้มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สลับมา Let's go อีกตาหนึ่งนะทุกคน เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า
พ่อมีตัวปล่อยวงไหมวะ พ่อเอาไอ้นั้นมา skin อะไรมาวะ
I wish the girl everything is living alright and make it make it for a night ไม่ได้ไม่ได้เอามา
พี่จะ ดูตัวตัวเองยัง ไง อ๋อ
ดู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  so much I can see ปืนอะไรติด ว้าวความหมาย I girl everything is doing alright
ด่านนี้อีกละ
อุ๊ยมีเพื่อนเปิดไมค์ด้วย
อุ้ย ด่านโครงกระดูกแฮ่งแต่มัก
Buy me softer than will be a battle cry.
I trained myself for this on Bermuda.
มา ตอนนี้เราต้องชนะเราต้องท่องไว้ว่าเราต้องชนะ มังกรต้องเอา skill หลอกมังกรไว้ที่ฐานตัวเอง ยิงมัน
พี่มีทางไหนวะ skill แล้วกู
เขาเห็นมังกรว้ามาไหมน่ะ
ขอบคุณนะ
อุ้ย อุ้ยโดน
โอเคเพิ่มเรียกพ่อให้ละ สบายใจ
All that work with the Mambas.
เอ็กซ์ เอ็มแปด หูตอนนี้มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด หรอพ่อดีอ่ะ
เออ
ก็จะเล่นปืนนี้ เพราะมันจะได้ช่วยพ่ออุ้ยผมมังกรมันแบบสะบัดมาก ไปไปบอกเลย Are you good to go? Everything is doing alright. It's alright.
อยู่ข้างล่างมังกรพ่ออยู่ข้างล่างมังกร
อยู่ไหนกันนะ
มันน่าจะดักเราอ่ะ
มังกรต้องปล่อย skill หลอกมังกรไปละ
โอ้ยโดน
มันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละซุ่มอยู่ข้างบนอ่ะโอ้โห
ว่าละ
เราพลาดแล้วเราเดินเข้านั่นมัน
เนี่ยใช่ แต่เพื่อนมาถึงฝั่งศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเบอร์สี่ก็ออกนอกวงไปนิดหน่อย
ระวังโอ้มันซุ่มเราต่อไปไม่ต้องบุกมันให้มันบุกเหรอ
เบอร์สี่นะครับท่านผู้ชม เบอร์สี่นะครับ จังหวะนี้
โอ้โหมันเดินมันมันมันโคบไกลมันโคบหลายตัว
แต่เขาไม่รู้ว่าข้างหลังมันมีแล้วคนนี้เขาก็เก็บปืนของพ่อมานะครับ เขาเก็บปืนของพ่อมารู้ไหม
อืม
พ่อจะแก้แค้นไหม
ไม่ได้หรือเปล่าตอนนี้ปืนไม่มีเลย
ทอมสันก็ได้ปะ
ขอของหน่อย
เราเลือกเธอ ทอมสัน ปืนนี้ก็รัวนะพ่อปืนที่พ่อถืออยู่อะลองยิงดูดิ ลองยิงดูดิ รัวนะ พ่อมากับมังหน่อยได้ไหม
ไหน
วิ่งมาขึ้นข้างบนเนี่ยภูเขาเนี่ย
โดนชุ่มน้ำมัน
ปล่อยล่างหลอกไว้ อุ้ยพ่อมาชุบมังกรหน่อย
ไม่ได้
มังกรอยู่ข้างบนไปไหน ชุบได้ เห็นมังกรไหม
บนเหรอ บนไหนวะ
พ่อระวังหลังด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้หรอกมา
ชุบได้นะ เห็นไหม
ลงมาชุบ
ลูกเดินลงมาหาพ่อแล้ว
ขอบคุณนะ
พ่อรีบไปก่อนเลย
โอ้โหไม่ทัน มาซ้ำโอ้โห
ไม่ได้อ่ะ โอ้โห มันตึงจริงๆว่ะ แล้วมันดักเราถึงที่ด้วยนะ แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่แถวนี้ แล้วลากหลอกมังกรคือบ่ได้ช่วยอะไรเลย
Start a song from the top.
เฮ้ย เอาซองชาร์จดีกว่า จริงๆซองชาร์จมันยิงหัวได้นะทุกคน แค่เล็งเหมือนซองควงเลย พ่อระวัง มันไม่มี มันเหมือนรอให้เราบุกอย่างเดียวเลยอะเนาะ
ใช่ โอ้ยล้มแล้วมาใต้บอลหน่อยดิ มาใต้บอลหน่อย
ขอบคุณนะ
พ่อรีบมา พ่อรีบมา รีบวิ่งเข้ามา ไม่ทัน
ไม่ต้อง ทันอยู่ ไปยิงย้ายหน่อย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
อย่างนี้ละ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา มันต้องมาทางนี้แน่นอน เพื่อน หลัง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 
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรง
บนหัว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 
เพื่อนไม่ต้องมาคาชุบ
ขอบคุณนะ
เลยไปเลย มาอยู่ข้างบนหัวเรา ใช้คุ้มใช้คุ้มสูสีได้อยู่สองหนึ่ง
เอาไปไหน เผลอกด
นี่
โอ้ my gosh
ขอไอซ์วอลหน่อย
เลือดเพื่อนเหลือสอง
อืมไม่ทัน
โอ้แล้วมือมังกรมันบอลมากเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้ซุ่มเลย
Sometimes you just need to restart a song from the top.
ไม่ต้องไปละ
รอมันมาใช่ไหม
ใช่ เตรียมปืนเลย
โอเค ทุกคน มันก็จะดักมันอยู่ตรงนี้ พ่อมันมาแล้ว แล้วมันยิงอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ
อืมอุ้ยข้างหลังมาก่อนมาข้างหลังมาข้างหลังพ่อ เพื่อนมันตุยไปตัวนึงแล้วมาแต่พ่อยังไม่ตายนะ วิ่งมาชุบหน่อยได้ไหม ได้อยู่ เอ้ามันก็เจ็บเหรอ
ขอบคุณนะ First blood.
มังกรก่อนพ่ออีกเดือซ้ำอ่ะ ทำไมมังกรไม่เด้งวะ ก็ไม่เข้าใจ เอือ
เป็นไรเหรอ
เอือ
Double kill.
สวยเพ่น เฮ้ย
อุ้ย เก็บของ สวย
ให้หัวใจ
โอ้โห
เออ
เจ๋งอ่ะแอบไหมแอบไหม
ตึงมากมันไม่น่า skill นี้ มาด้วยซ้ำอ่ะ
Sometimes you just need to restart a song from the top.
มาเราพลาดแล้ว skill มันไม่ดี
มังกรอ่ะได้เวลาเปิด ulti ได้เวลาเปิด ulti นี่ได้เวลาเปิด ulti ฮึบ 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 let's go มา แล้วบอกเลยไม่อ่อนให้ด้วย
มั้งเราไม่บุกได้ไหมอ่ะ
ไปฟังมันมันมามันมันจะมาด้านหลังเรานะพ่อ มันจะมาตรงฐานเรานะ
เดี๋ยว พ่อต้องดักมันใช่ไหม
มันมันแบ่งไปด้านหลังสองด้านหน้าสอง พ่อระวังตรงทางบันไดด้วยนะ
ได้ได้พอเป้ามารับ
เดี๋ยวมันเท้าขึ้นหัวมังกรไหม
เฮ้ยมังบุกเลยไหมมันเหลือน้อยแล้ว
โอเค
มามาเร็วเพื่อนมาแล้วเร็ว
โอ้โหคุณพี่ อุ้ย
ไหว
เฮ้ย
โอเคมาบุกเลย
ไหม อัดหรือเปล่า
อัดไงอัดอยู่
อัดอัดครับ
อีกนานไหมครับ
ตาสุดท้ายตอนนี้เหลือตาสุดท้ายกับตาสุดท้ายเราก็มาดวลกัน
สามเท่าเหรอ
ใช่สามสาม
โอ้ใครจะตึงกว่าใครเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องบุกนะ เหมือนเดิมอ่ะ
ปึ๊บกลัว
ไปตรงนั้น
ไปลูกพ่อ
มามามา อย่าบุมบาม
อู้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  sorry sorry
บางอย่าบางอย่าบุมบามถ้าไปไม่ได้อย่าเพิ่งไป
โอ้โหแล้วมังกรมาคนเดียวซะด้วย
มาหาเพื่อนเรา ใช่ใช่ใช่
ไปข้างหลังมันเลยแล้วมังกรจะเอาตัวนี้เอง เดี๋ยวมังกรเก็บเองไอ้ตัวเนี้ย มันต้องอยู่นี่อ่าไม่มี โอ้โห
โดนสอยข้างหลัง
ตั้งไอ้บอลหนึ่งไอ้บอลสองพลิกมาสามสี่สวย ตั้ง skill หลอกไปหนึ่ง สอง สามโอ้ ไม่รอดเกือบเก็บสี่
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ได้คลิปแล้วเว้ย
อุ้ยเกือบเก็บสี่เก็บสามแล้วอ่ะ
ได้คลิป ได้คลิปเอาไปลงให้ไอ้มังอะไรเป็นคลิปช็อตเอาไปลงคลิป
เกือบเก็บสี่อ่ะ
เออตั้งไงว่าแต่เยอะ เพื่อนเพื่อนดิชอบอ่ะทีมเนี้ย
ได้เมื่อก่อนได้ห้าพอได้อะไร
ครับสอง
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม